สวัสดีครับพบกันเช่นเคยรายการบอกเล่าว90จากสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยผมดรโรจนศักดิ์แสงทัศวิไลัยเล้อธิการสมาคมครับผมดรชัยยันพิสิทธิ์สมานส่วนนายกสมาคมครับครับวันนี้เรามาพูดคุยในประเด็นร้องเรียนเข้ามาจากชาวบ้านนะครับตำบลเมืองปักอำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับร้องมาทางสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยในประเด็นเรื่องของการปิด กั้นทางเข้าออกนะครับของพื้นที่ที่เราได้กล่าวไปคือตำบลเมืองปากอำเภอปากทองชัยซึ่งในประเด็นนี้ทางนายกสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อชนเพื่อสังคมประเทศไทยดรเทนมิสิตสมานสวนได้ลงพื้นที่นะครับครับเรื่องเรื่องนี้มันก็สืบเรื่องมายาวนานนะดรโรดน์การปิดที่ตรงเนี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องอิทธิพลด้วยหรือเปล่ากมไม่รู้ครับเพราะว่าเมื่อประมาณปีก่อนโควิดนะครับผมเมื่อเคยลงไปทําข่าวแล้วก็ไปพบนายก เทศสมุนตรีไปพบพบอะไรหลายครั้งก่อนนี้ปิดทางตรงนี้พอค่อยมาผมก็ไม่ได้ลงไปดูอีกเลยอยู่ๆทางโน้นเขาก็โทรมาอีกว่าโดนปิดที่ขอให้ผู้สื่อข่าวช่วยลงมาดูหน่อยทางชาวบ้านสัญจรไม่ได้คนเจ็บคนไข้คนป่วยออกไม่ได้โดนปิดมาเป็นสองปีแล้วครับจากเดิมประเด็นนี้ที่ขึ้นหน้าจอนะครับขออนุญาตเลยทรงเรียนมาลีธงชัยเนี่ยคือจริงๆแล้วก็ได้มีการร้องเรียนกันซึ่งอยู่ในชั้นศาล จนกระทั่งประเด็นตรงนี้สารได้มีการสั่งให้เปิดทางซึ่งทางโรงเรียนมารีทองชัยก็ดําเนินการตามที่สารสั่งถูกไหมรัท่านนทครับเขาฟ้องศาลกันเป็นปีสองปีฮะจนถึงสาลฎิกาสาลฎิกาก็ไม่รับกรณีทางโรงเรียนทางเจ้าของโรงเรียนอุทธรณ์ฮะเพราะทางเดินตรงนี้มันอยู่ข้างั้วงโรงเรียนฮะ่ข้างวงโรงเรียนเป็นชาวบ้านอาศัยอยู่ข้างในโน้นประมาณสักสิบกว่าคนเรือนแล้วก็มีโบราณสถานน้ำวัตถุอยู่ตั้งอยู่ด้วยนะตรงนั้นครับทีนี้ปัญหาเกิดจากอะไรผมก็ไม่รู้นะจริงๆทางตรงนี้เป็นทางภาวะจำยอม พราะจำยอ็ให้ชาวบ้านใช้ร่วมกันเพราะเป็นถนนทางเข้าคือทางร่วมครับทางร่วมครับอยู่ๆทางทางโรงเรียนก็มาปิดพอปิดทางเนี้ยคุณอมรินพููรับมอบนะที่มาร้องเราฮะคุณคนที่ไปฟ้องศาลก็คือคุณอ่อนไพรินฮะกัญญาณิติพงศ์ฮะฟ้องเสร็จฟ้องเสร็จแล้วก็ศาลมีคําสั่งให้รื้อให้รื้อถอนให้ให้ให้ทางเนี้ยไปรื้อถอนทางกรมบังคับคดี ผมก็มีลูกค้าเขาปฏิือถอนยังไงแต่เห็นกรมข้าพอดีรายรายงานไปที่ศาลนะมีมีเอกสารนะฮะเดี๋ยวกล้องซูมมาหน่อยนี่นะครับเขาร้องเรียนมานะครับครับนี่คุณอมรินทผู้รับมอบบ้านเป็นคนร้องเรียนมาฮะอ่าอันนี้คือเป็นคําสั่งศาลนะเป็นคําคําตัดสินของศาลทะเนี่ยครับดูดูหน้าดูหน้านี้นะครับศาลศาลท่านมีคําสั่งมาว่า โดจึงมีคำสั่งให้จําเลยรื้อถอนแนวกั้นและสิ่งกีดขวางบนทางพิพาทพื้นที่ระบายด้วยสีฟ้าในแผนพิพาทอีสา,มานมนาจนถึวงวัชกาวจนกว่าคดีถึงที่สุดหรือจนกว่าศาลจะมีคําสั่งเป็นอื่นนะครับครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเป็นคาสั่งศาลไปแล้วแต่ทางทางคุณจตุพัฒน์ชัยดิตคือเจ้าของโรงเรียนนะท่านท่านก็ดีกาไปนะดีกาไปที่เพื่อดีกาคําตัดสินนี้ไปแต่ดีกาไม่รับก็ถือว่าคดีสิ้นสุดแล้วครับเมื่อคดีสิ้นสุดปุ๊บนะครับก็มีเขาเรียกว่ารายงานผลการรื้อถอนจาากกสนนัังบคคดี จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยก็กล้องแผนมาเลยครับนะครับครับรายงานสารว่าได้มีการไปลื้อถอนไปแล้วไปลื้อถอนเสาปูนและ,และรวดและรวดหนามขึ้นมาครับแล้วก็มีไปหาจำเลยคือคุณจารุพัฒน์าชัยดิตเจ้าของโรงเรียนนะฮะว่าให้ไปรับทรัพย์สินคือที่สำนังกงานประคับปรีครับ,รบอ,อันนีค้คือขบวนการ การของของศาลนะฮะกับการเขาก็จบแล้วแต่ปัญหามันมีอยู่ตามมาเขาบอกว่าเปิดได้สักพักหนึ่งก็มีเมอร์ดีมาปิดมาปิดทางเขาบอกตรงเนี้ยเปิดไปดูตรงตรงที่ทางนะเปิดเปิดเปิดโลกตรงทางอีกอันหนึ่งก<ช>็หรือผมก็มีเมอร์ดีมาปิดอย่างเงี้ยเห็นไหมตรงเลื่หนามครับหนามพอวันที่25พฤศจิกายนเนี่ยทางคุณไพรินซึ่งเป็นพลเมือบก็ไปแจ้งความว่าโดนปิดที่ตรงนี้ก็ไม่ได้ผลก็ตามบิงวันที่30มสิบวันที่<ช>สามสิบตามอีกเนี่ยสำนักบันทึกการกันกัน แจ้ง,ง,จบ,งบันทึกลงประจําวันตํารวจใบแรกครับวันที่25พฤศจิกายนนะฮะตํารวจก็รับเรื่องไว้ใบที่2คือวันที่3พฤศจิกายนนซึ่งก็ไม่มีการดำเนินการใดๆสิ้นจนจนเมื่อ สักเดือนที่แล้วฮะผมก็ลงมาตรวจสอบข้อได้จริงอยากรดได้ลงมาตรวจสอบข้อที่จริงดูว่าเฮ้ยมันทำไมมันเป็นแบบนี้ทั้งที่ไม่เป็นคดีใหญ่โตแล้วมาปิดไว้ได้ไงชาวบ้านก็เดือดร้อนเดี๋ยวไปดูภาพที่ผมสัมภาษณ์ดังนั้นขอ,อรับชมวิดีโอที่ทางนายกชย,ย,ยันพิสิทธ์เดินพื้นที่นะครับ,รบติดตามรับชมเลยครับเตชยนพิสิทธ์สมานชนครับนายกสมาคมผสื่าวอสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทย วันนี้เราได้รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์จากคุณอมรินนะในกรณีปิดทางเข้าออกสัญจรของประชาชนที่อยู่ในพื้นในในตรงนี้มาณสิบคนเรือนนะฮะเดินทางเข้าออกไม่ได้ทั้งที่เป็นคําสั่งศาลนะสั่งให้รื้อลวดหนามตรงนี้ออกได้ไหมครับ,รบคือว่าเมื่อป25ี2532ถนนเส้นนี้กว้าง6เมตรมาขยายายเป็น8เมตรซึ่งให้ ที่ดินของผมอยู่ข้างหลังต้องมาทำภพระจำยอมครับแล้วต่อมาก็มาปิดผมก็ไปฟ้องศาลขอขอควาเป็นธรรมจากศาลศาลก็มีความพิภาษาให้สูงที่ส,สุดมีการที่สุดขอให้เปิด,ดาปาทางใหเดินป8เมตรตลอดแนวไปครับแล้ว พอไปม,มากเมื่อเดือนพฤศจิกาันที่วันที่สิบเอ็ดพฤศจิกา6่ก็มาไปดิครับแล้วผมก็ร้องบอกเจ้าที่ร้องเทศบาลอ,อ,อำเภอเมืองปากเทศบาลเมืองปากแปะที่ดินครับเจ้าที่ก็มา ก็มีบุคคลที่ไม่ทราบใครมาปิดมาปิดไว้ครับซึ่งผมก็เราไม่ได้อยู่ที่นี่ผมก็ไม่สามารถยืนยันว่าใครใครคนมาปิดใช่ไหมครับครับซึ่งทําให้เราก็ไม่กล้ามาลื้อมอนกันเดี๋ยวก็กลัวมีปัญหาก็หาทำไรซักครับทีนี้เราก็ร้องไปตรงนู้นตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นที่ดินไม่ว่าเทศบาลไม่ว่าที่อำเภอทุกอย่างเงี้ยหมด แล้วชาวบ้านเขาจะเข้าออกไงที่อยู่ในสิบพอ่อเรือนครับจากวิดีโอเนี่ยเราจะเห็นว่าทางสมาคมด้พอแล้องค์ทนที่เนี่ยท่านนายกครับก็ได้มีการร้องเรียนชาวบ้านก็เลยบอกว่าร้องจนพูดง่ายๆว่าร้องจนคอแห้งแต่ก็ยังไม่ได้ผลมันเป็นเรื่องผู้ทรงอิทธิพลเหรอครับแบบนี้ผู้ผม,มีอ,อมิทธิพลแล,แล้วใครเล่ามีอยู่เหรอทุกวันได้ับเแล้วนายกแล้วใครเล่าผู้มีอิทธิพลสําคัญคือรนที่เขาบอกโรงเรียนไม่เกี่ยวใช่ เมืเ่อโรงเรียนไม่เกี่ยวแล้วใครเป็นผู้ทูพคนจริงๆพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยที่เราลงภาพไปตรงนั้นเนี่ยที่ก็จริงๆแล้วเนี่ยชาวบ้านถ้าปิดตรงนั้นแล้วชาวบ้านเขาต้องไปอ้อมไกลไหมกเขาไปปีนกระแพงด้านหลังครไปปีนกระแพงออกด้านหลังมันจะมีถนน,เร,นเรียบเรียบอีฝั่งของโรงเรียนไปแล้วคนคนเจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนคนป่วยติดเตียงก็ต้องหามขึ้นกระแพงกันในในนั้นม,มีกี่คนเลยนะครับสิบคนเลยใช่ประมาณสิบคนเลคนเยแล้วก็มีไร่นาไร่สวนที่เขาต้องทํา ผลผลิตทางการเกษตรที่ต้องหาทางแบกข้ามกระแพงไปบเป็นเป็นความเขาเรียกเป็นความหน้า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 อุดสูงใช่ไหมประเด็นอย่างนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้ถามเป็นความรู้นะว่าจริงๆเราไปถามทางกรมที่ดินก็สามารถจะช่วยอะไรได้ไหมคือคือจริงๆแล้วผมว่าทางออกไมา่ยากเลย,ายเลยเนี่ยง่ายเลยเนี่ยที่ผมเขียนไปถึงพุ่งกับการตํารวจเนี่ยตำรวจก็ไปแปะป้ายติดคือใครเป็นคนมาติดครับตนนัวนี้ตำรวจต้องสืบสวนสวนืบส,สวนหาคนมาติด เขาบอกคาสั่งศาลออกมาชัดเจนที่รับรื้อคดีชัดเจนเมื่อใครมาทาบหนั้นถึงก็แพ้มดนนถึงจริงๆมันมีนายกเทศมนตรีนะ่าจะลงไปดูขอเจรจาแก,ก,ก,<ม>ก้เหตยได้ไหมผมว่ามันเรือ่องอิทธิพลนายกทีนีก็ลงมาแล้วทำอะไรไม่ได้ครับเหรอครับพอที่ผมสอบถามค,คุณอมรินในชาวบ้านนะฉะนั้นวิธีเดียวตอนนี้ที่ที่ผมทําเรื่องไปได้คือเมื่อเมื่อมืดใช่ไหมมามาปิดตํารวจทำามสืบสวนสอบสวนจับไม่ได้ตํารวจก็เอาหมายปิดไปให้เมื่อมืดคนนั้น่ะ มาลื้อ้ามึงมีาฟในเก็บ<ช>สาม,มวันไม่ลื้อต,ตํารวจก็ลื้อไปครับยึดของมาที่โรงพักถ้าปิดขนาดนั้นตํารวจไม่ลื้อมันก็แปลกๆแ,แล้วก็ถูกเนี่ยเพราะดูก็ทําอย่างดีนะเนเออมันทําไม่ใช่ทําคนเดียวด้วยต้องมีคนหลายคนแล้วก็เมื่อตํารวจมายึดของการที่ก็ทําผิดถือว่าก็ทําผิดกฎหมายขัดขับประสาทนั่นเนี่ยก<ช>็ยึดไปไว้ที่โรงพักสักทานมันก็เปิดโดยอัตโนมัติก็หน้าที่ของผู้ลับแล้วงานนี้ครับ ซึ่งอย่างที่คีดเราได้นําเสนอตอนแรกไปแล้วเนี่ยว่ายังนิ่งเฉยเยอะนะครับซึ่งจากเราเองเนี่ยทางพื้นที่ทางสมาคมได้ลงพื้นที่เนี่ยก็บอกกับทางผู้มุ่งกลับไปเลยนะครับขอให้ดําเนินการซึ่งในส่วนนี้ทางสมาคมผู้สื่อข่าวนะครับแจ้งเลยนะครับว่าให้ใน1ิ้าวันหลังจากที่ทางสมาคมยื่นสื่อให้ทางผู้มุ่งกลับวิธีการมีนะวิธีการไปแล้วซึ่งตรงนี้ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้วันที่หลายแล้วท่านนายก ถูกไหมเราไปร้องวันที่ยี่ห้าพฤษภาคมสองห้าหกห้าไม่ัวหมายนี่ผมกําลังเพิ่งส่งไปนะฮะอันนี้สําเนาผมเพิ่งส่งไปเพิ่งส่งไปก็เดี๋ยวไปดูอีกทีนึงตอเขารับวันไหนการนี้ไปคิดว่าเราจะต้องมาติดตามในเรื่องของว่าหลังจากตำรวจรับเอกสารแล้วเ่ยจะทำยนการตามนั้นซึ่งจริงๆก็อย่างที่บอกว่าในกรณีที่ปิดทางเดินสิ่งหนึ่งเชาวบ้านลําบา ถูกครับจะบต้องปิดแล้วผู้เฒ่าผู้แก่นะจะทำไงโอ้โหที่ดีเลยด้วยเนี่ยแล้วอย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมเมื่อโรงเรียนเองเนี่ยเป็นโดยจะว่าไปแล้วโรงเรียนเนี่ยขอญาติที่เอ่ยนามโรงเรียนเป็นสถานที่ให้ความรู้นะครับสอนให้คนเป็นคนดีครับนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยว่าไอการปิดทางเดินเนี่ยมันเป็นการกระทําของใครนะครับอ,อยอ่อต่อโลกเ,เป็นการกระทําของเจ้าของโรงเรียนชัดเจนให้มีการพูดคุยกันกนะครับแต่ฟ้องศาลไปแล้วกันไปแล้วฮะ ทีนี้สารมันสรุปมมนเรียบร้อยแล้วในทางถูกไหมเพรเะื่าสารสรุปเรียบร้อยแล้วจริงๆก็น่าจะทําตามคารพนะครับในคําสั่งสารปฏิบัติตามนี่ถือว่าระเบิดาคำสั่งตมดเลยเรื่องแบบนี้มันตรวจสอบไม่ได้ยากครับว่าใครเป็นผู้กระทำมันอยู่ที่ว่าไม่ใช่ว่าตํารวจไม่รู้ว่าดูจากล่วนหนามีน้วนร้อมอย่างดีใช้เวลาพอสมควรไม่ใช่ไม่ใช่ว่าใช้เวลาเป็นเดียวถูกไหมรับทำไมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถึงแยบไปหมดกลัวอิทธิผลอะไรเลยครับ ก็เหนียฮะหนูต้องบอกใครเนี่ยเราจะไปบอกใครดีก็ต้องบอกพลเอกประยุทธ์แหละครับได้ไหมชาวบ้านเดือดร้อนขนาดนี้ชาวบ้านเดือดร้อนขนาดนี้เนี่ยนะ่ก็ดูท่านนายกระสานการได้แต่ว่าในเมื่อมันมันเป็นเรื่องทางเข้าออกเนี่ยถูกไหมมันเป็นเรื่องที่สําคัญนายกเองก็สามารถจะสั่งการเพราะนายกเขคุมตหรวจอยู่ ท่านเองก็ลงมปอสังการได้นะครับหวหังว่าทางสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยเนี่ยนะครับหวหังอย่างที่ว่าไม่ว่าจะเป็นผู้กับหรือทางผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับเห็นอกเห็นใจกัน,นผมเข้าไปสอบถามชาวบ้านพอดีวันนั้นกล้องกล้องมันเสียฮะโอ้ไปฟังชาวบ้านพูดแล้วแล้วรู้เราสุกสะท้อนใจให้ประเทศไทยเรายังมีเรื่องแบบนี้อยู่เลยเนี่ยเราเราเราย้อนหลังไปว่าอีกสามสิบปีที่แล้วหรือเปล่านย ก็เพราะเหตุนี้มันถึงทําให้เกิดปัญหาหลายอย่างนะครับอยากให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าพึ่งประเด็นก็เป็นทางเดินมาพอสมควรครับนะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยหวังว่าเรื่องมนุษยธรรมด้วยครคงจะมีทางออกในการเจรจากันครับก็การเจจาก็ัีดีที่สุดครับดีกว่าที่จะไปต้องใช้อํานาจศาลหรือใช้อํานาจอิทธิพลนะครับเราต้องมาคิดกันนะครับเราคนไทยหรือเปล่า คือคือถ้าผมไปถามชาวบ้านเขาก็ถ้าพูดตรงๆเขาเขาก็รู้ว่าใครเป็นคนล้อมเป็นคนสั่งสั่งสั่งล้อมหรือว่าสั่งปิดกั้นตรงนั้นอะเสียดายไม่มีวิดีโอนะถ้าชาวบ้านวิดีโอเอามาออกอากาศได้เลยครับเดี๋ยวรอบหน้าผมลงไปตามเรื่องอยู่นะคารับเพราะว่าเรื่องนี้เราปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้เพราะว่าบ้านเราไม่ใช่ไม่ใช่ย้อนหลังยุกย้อนหลังไปยี่สิบสามสิบปีแอาว่าบ้านเมืองเรามีคือมีแปรงัในการที่จะมาปิดกั้นกันผมว่าเลิกเลยใช่ครับ กาทางสมาคมก็จะติดตามนะครับแล้วก็หวังว่าเราจะนําเรื่องนี้เนี่ยมาเสนอในภาคที่สองต่อไปนะครับมีอะไรเพิ่มเติมครับท่านนายกเชนครับก็กรณีนี้ก็ก็ให้อยากให้ส่วนหนึ่งองสังคมก็ลองมองดูไปครับว่าสมควรไหมกับกรณีแบบนี้สมควรประนามคนที่กระทาการแบบนี้ไหมแล้วถ้าจะบอกว่าเขาคนตัวเองเป็นคนดีศีของบิดินมเป็นได้ยังไงถ้าบริกรรมของผู้มีคลที่กระทาเรื่องนี้ ยังยังทาแบบนี้อยู่กระทากับชาวบ้านผู้ซึ่งไม่มีทางเขาเรียกว่าไม่มีทางออกหรือว่าไม่มีทางที่คนจะเข้าไปช่วยเหลือหรือว่าใครจะช่วยเหลือเขาครับคร<น>ับก็ أ, เรามาติดตามไปอีกทีในการเรื่องของความคืบหน้านะครับในการดีเรื่องของติดทางเดินนะครับของตําบลปักคำว่าอำเภอปักพงชัยแล้วอยู่ในเขตเทศบาลด้วยนะเราเือินเราไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะว่า เรื่องอย่างนี้จริงๆเนี่ยวันนี้เราแค่สัมเปิลก่อนนะแค่สัมเปิลก่อนนะเดี๋ยวพอดูเนี่ยเราจะดูกันจริงๆแล้วว่าอิทธิพลเนี่ยนะครับมันจะแผ่ความเป็นอะไรเกาเรียกงรังเสียไว้ที่นะ่าเสียเม็ดมาถึงเรานะฮะไว้กระดาษไหนนะครับแล้วเราไม่กเคยแล้วครับท่านท่านต้องเตือนรอดเพราะว่าเมื่อเรารับหน้าที่เป็นตื่อเป็นผู้รับบำบัดทุกคนมันสุขช่วยเหลือประชาชนในส่วนหนึ่งเราก็ต้องยอมรับได้ฮะ ครับผมก็เรื่องนี้นะครับทางสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยเราจะติดตามเพราะเรื่องดังกล่าวเราได้มีสำเนาเรียนทั้งผู้บังคัการตำรจ 2, วนจนครราชสีมาผู้บัญชาการตำรวจบูรีรภาคสองสำนักงานเจเลตำรวจผู้ภากษาวหน้าศาลจังหวัดนครราชสีมาและสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับแล้วจะได้รู้เลยว่าผลจากการยืน่น นะครับและสำนันาเรียนทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีความคืบหน้าขนาดไหนทางสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อหุนชิญเพื่อสังคมประเทศไทยจะนําเสนอต่อไปนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังเราได้ครับที่สมาคมผู้สื่อข่าวสื่อนุนชนเพื่อสังคมประเทศไทย,ทย,ทยนะครับที่เว็บไซต์ http://www.jmsat2019.com หรือที่ Facebook ไทย a i FPS New นนะครับหรือทาง u t u b e นะครับที่ทางรายการสมาคมเรานำขึ้นไม่ว่าจะเป็นดู u t ทูบดูสบายมีสาระสะตาจารย์โลด u t u b บวันนี้ประเทศไทยนะครับแล้วก็เว็บไซต์ htp thailandtoday 2020 sport.com วันนี้ผมดรโรจนศักด์แสงทัศนสุวิไลและดเรเชยมิจิตสมานสวนนายกสมาคมนะครับผู้สือส่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยเราทั้งสองลาไปก่อนพบกันบ่ม่นะครับขอบคุณ<อ>ครับ